PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำครับสวัสดีครับ ครับวันนี้เราก็มีประสบการณ์มาแชร์เช่นเคยครับ พอดีได้ลำโพงบลูทูธมาตัวหนึ่งนะครับ แจ็คนะฮะแจ็คที่เสียบ มันช็อต แต่เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่า จะเปลี่ยนได้ไหม นะฮะเห็นว่าชาร์จไม่ได้แล้วนะฮะ DC in ตัวนี้ฮะ ส่องดูด้านใน มันจะมีรอยช็อตไหมฮะ เดี๋ยวผมจะลองแกะดู ว่าจะสามารถทำอะไรได้บ้างฮะ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยก็ แกะฝาครอบออกมาก่อนฮะ นะฮะก็จะเห็นชุดลำโพง ตัวนี้คงต้องแกะหน้าออกฮะ ใช้ไขควงตัวเล็กๆ โอเคนะฮะเริ่มขยับละ ประกอบ แน่นหนาดีมาก ชึบ นะฮะออกมาละ ด้านในนะฮะเจ้าบลูทูธหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ อันนี้ก็เป็น passive เป็นแผ่น passive นะฮะไม่ใช่ลำโพง ทีนี้มาดูตำแหน่งที่มีปัญหานะฮะ ตำแหน่งไหนเอ่ย นี่ฮะ ตำแหน่งขาดตำแหน่งนี้ ตอนนี้ก็คือหลุดไปเลยฮะ นะครับ คือตัวที่เราจะต้องทำ คือตัวที่เราจะต้องแก้ปัญหา ก็คือพอร์ตตัวนี้ จะเชื่อมต่อได้ไหม โอเคครับเพื่อนผมก็หาตัว พอร์ต Type C มาแล้วฮะ พอร์ต Type C 5 ขานะฮะ แต่ไม่รู้ผมจะบัดกีได้หรือเปล่าเพราะมันเล็กเหลือเกิน เดี๋ยวลองดูฮะ เล็กมากๆ โอเคครับเพื่อน สำหรับลำโพงบลูทูธชุดนี้นะฮะ ผมก็คงต้องต่อ สายชุดนี้ออกไปนะฮะเพราะว่าชุดล็อกขานี่มันเยินหมดแล้วฮะ ถึงว่าเราต่อแจ็คเข้าไปมันก็ไม่แข็งแรงฮะเดี๋ยวผมจะใช้ตัว หัวแจ็คตัวนี้แทนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปเจาะรูเพิ่ม แล้วก็ต่อสายไป แล้วเดี๋ยวตัวนี้เราก็ไปต่อเข้ากับตัว USB นะฮะแล้วก็มาชาร์จ ทางนี้แทนนะฮะ โอเคฮะ ลุยเลยฮะ ครับในเบื้องต้นก็เดี๋ยวผมจะหาตำแหน่งติดนะฮะ ตัวนี้ เพราะว่าแผ่นมันจะยัดเข้าไปด้านใน อันนี้จะติดตำแหน่งเดิมเนี่ย มันก็คงไม่ได้ฮะเพราะว่าหัวนี่มันค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เดี๋ยวเวลาที่เราติดไปแล้วเนี่ยไอตัวแผ่น control เนี่ยฮะ มันจะมาชน นะครับเพราะว่าแผ่น control นี่มันแหย่เข้ามาในซ็อกเก็ตเนี่ยฮะแล้วก็ทะลุออกมานี่ ถ้าเราติดเข้าไปเนี่ยแผ่น control ก็จะแหย่เข้ามาไม่ได้ฮะก็จะติดขาตัวแจ็ค ดังนั้นเดี๋ยวผมจะเจาะใหม่เลยฮะก็เดี๋ยวผมจะไว้ตรงนี้แหละฮะ เพราะว่าถ้าเอาไว้ด้านข้างเนี่ยผมดู แล้วว่ามันน่าจะเกะกะ พอเวลาที่เราวาง มันจะเบียดซ้ายเบียดขวาฮะเดี๋ยวไว้ข้างหลังดีกว่าฮะ เราเจาะตรงนี้ฮะ นี่ผมเจาะมานิดนึงแล้วฮะ เดี๋ยวลุยต่อฮะ เราจะเจาะแล้วก็ เอาไว้ในตำแหน่งนี้นะฮะ วัดดูนะฮะ เอาแค่พอกระชับฮะ ต้องอีก step หนึ่งฮะ ยังแน่นไปนะฮะ ลองแหย่ดูนะฮะแต่จะหลวมเกินไป น่าจะได้พอดีนะฮะ โอเคนะฮะลองวัดดูฮะ โอเคเข้าได้พอดีนะฮะ โอเคครับลองใส่ดูนะเพื่อน นะฮะ ก็จะใส่ได้พอดีนะฮะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวก็ผมก็เอาแผ่นนี้มาปิดทับ แต่เดี๋ยวรูนี้ต้องเจาะให้ ใหญ่เท่ากับตัว แจ็คตัวนี้ฮะ ตัวแจ็คตัวนี้โผล่ออกมาได้นะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเจาะรูนี้เพิ่มกันฮะ ลองวัดดูนะฮะ เข้าได้ยัง อีก step หนึ่งนะฮะ โอเคฮะลองวัดดูนะฮะ พอดีนะฮะ โอเคฮะโผล่ได้พอดีนะฮะ ก็จะโผล่มาประมาณนี้ฮะ สำหรับ ชาร์จแบตเตอรี่ฮะ เดี๋ยวต่อสายนี้ฮะ ให้ยาวกว่านี้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอา ร้อยออกมานะฮะแล้วก็มาแหย่เข้าตำแหน่งนี้ฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปบัดกีขากันครับขานอกเป็นขั้วลบนะฮะใส่สายสีดำครับ ทำเร็วๆนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวร้อนครับ ไล่ตะกั่วไว้ที่ปลายสายไฟก่อนก็จะทำให้ติดได้ง่ายครับ เพราะว่าตัวพลาสติกเองเนี่ยไม่ทนร้อนเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวเราบัดกีนานเดี๋ยวพลาสติกละลายฮะ ทำให้ไวฮะ โอเคครับเรียบร้อยฮะ ทีนี้เราก็เอาท่อหด มาใส่หุ้มตรงขั้วนี้ไว้นะฮะ ให้เรียบร้อย โอเคฮะให้ความร้อนให้ท่อหดรัดตัวนะฮะ ร้อยนะฮะ แกะฝาครอบมาก่อนนะฮะ ลองแหย่ดูนะฮะ ว่าสายมันลงไปถึงไหมข้อต่อลงถึงไหม ฮะดูเกลียวฮะ เกลียวไม่พอฮะ เกลียวไม่พอต้องเอา ตัวนี้ออกฮะ ใช้แค่ชั้นเดียวครับ เพราะว่าพลาสติกตัวนี้ค่อนข้างหนานะฮะ โอเคฮะลองดูใหม่ฮะ อาจจะได้แล้วนะเพราะว่าโผล่เยอะละ ลองใส่ดูนะฮะ ใส่น็อตเข้าไปฮะ ทำการอัดน็อตให้แน่นฮะ นะฮะ แค่นี้แหละฮะแค่นี้ก็แน่นดีแล้วฮะ ใช้ปลายคีม หมุนสักนิดนึงฮะเพื่อความแข็งแรง โอเคฮะแน่นดีแล้วฮะ ลองประกบฝาครอบดูนะฮะ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะฮะ พอดูได้ฮะ โอเคครับบัดกรีได้เลยฮะตามสีนะฮะแดงกับแดง จับไว้สักครู่ครับ นะฮะติดแล้วฮะ ลองดึงดูนะฮะแข็งแรงดีนะฮะ สายสีดำครับ ดึงดูนะฮะ ติดแน่นดีนะฮะ โอเคนะครับเรียบร้อยนะฮะ ดูความเรียบร้อยทั่วไปนะครับ ครับถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ประกอบกลับครับ ก็ดึงสายย้อนกลับครับ ค่อยสวนลงนะฮะ ก็ประกอบสกรูกลับได้เลยฮะ โอเคครับประกบฝาครับ ประกบฝาครอบ ร้อยฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ ต่อไปก็มาทำสายชาร์จกันฮะ สายชาร์จก็เดี๋ยวผมใช้หัวเนี้ยชาร์จ แล้วก็ใช้สาย USB เก่าที่เสียที่ชำรุดนะฮะที่หัวชาร์จมันขาดไปฮะตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะต่อ สายตัวนี้เข้ามาแทนนะฮะมาต่อเชื่อมกับตัวนี้ เพื่อทำเป็นสายชาร์จนะฮะ โอเคครับในส่วนนี้สายนี้มี4เส้นนะฮะเราใช้จริงๆก็2เส้นนะฮะ เป็นสาย USB ที่ชาร์จโทรศัพท์นะฮะ แล้วก็ใช้เฉพาะ2เส้นที่เป็นสายไฟ5โวลต์ออกนะฮะ ใน2เส้นนี้ผมเช็คแล้วฮะเป็นไฟ5โวลต์ออกแต่เดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะว่าขั้วไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบครับ มิเตอร์ฮะ แล้วก็ไปเสียบ กับสายชาร์จนะฮะ เสียบไปกับสายชาร์จโทรศัพท์ครับ เดี๋ยวเอา USB นี้ไปเสียบกับหัวชาร์จโทรศัพท์นะฮะ โอเคครับผมเสียบเรียบร้อยแล้ว ลำดับถัดไปก็เปิดโวลต์ฮะเดี๋ยวเช็คโวลต์กัน ตั้งไปที่ DC โวลต์นะฮะ สาย แดงสายดำของมิเตอร์เช็คฮะ โอเคครับลองแตะคู่ ซ้ายขวาดูก่อนนะฮะฝั่งนี้ ผม ใช้เป็นสายดำนะฮะลองแตะดูนะฮะดู ถ้าเกิดว่าถูกด้านแล้วมันจะไม่มีสัญลักษณ์ติดลบนะฮะ ตรงนี้คือถูกต้องนะฮะ ด้านซ้ายนี่เป็นสายกาวนะฮะด้านขวานี่เป็นสายไฟนะฮะเนี่ย 5.12 โวลต์เนี่ยฮะ ด้านนี้เป็นสายไฟนะฮะค่าที่เราวัดออกมามันจะไม่ติดลบฮะ โอเคเดี๋ยวผมติ๊กไว้ก่อนนะฮะว่าตรงสีน้ำเงินนี่เป็นสายไฟนะฮะ เดี๋ยวผมสลับด้านดูนะฮะเอาแดงไป แตะด้านสายกาวดูบ้างนะฮะ มันจะมีสัญลักษณ์ลบขึ้นมาตรงนี้นะฮะ เพื่อนจะเห็นไหมฮะ จะมีสัญลักษณ์ลบขึ้นมาแสดงว่าด้านนี้ มันไม่ถูกต้องนะฮะที่ถูกต้องแล้วก็คือด้านนี้ ด้านนี้เป็นสายลบก็คือสายสีดำนะฮะแล้วก็ ด้านนี้เป็นสายบวกก็คือสายสีแดงนะฮะโอเคครับ เมื่อเราได้ สีของสายมาเรียบร้อยแล้ว ลำดับถัดมาก็นำมาบัดกรีเลยครับเดี๋ยวเราจะบัดกรีเข้ากับ ตัวนี้แหละฮะแจ็คตัวนี้ โดยเอาสายสีแดงนะฮะเข้า mark ที่เรา mark ไว้จุดสีน้ำเงินนี้นะฮะ เล็กๆนะฮะ แล้วก็สายสีดำเข้านี้นะฮะ โอเคครับเพื่อน ผมก็ต่อเสร็จแล้วฮะสายชาร์จก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราเช็คไฟชาร์จดูนะฮะ ขั้วบวกด้านในนะฮะ ดูโวลต์นะฮะ 5.12 นะครับไม่มีติดลบแสดงว่าเรา ติดตั้งถูกต้องนะฮะ จ่ายโวลต์ออก 5.12 โวลต์นะฮะเดี๋ยวผมจะเสียบชาร์จดูนะฮะ โอเคฮะ ไฟแดงขึ้นนะฮะ ก็จะเห็นว่า มีการชาร์จนะฮะ 0.44 0.44 แอมป์นะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันชาร์จจนเต็มนะฮะ จนตรงนี้เป็นศูนย์แล้วก็ ตำแหน่งไฟตำแหน่งนี้ก็จะติดขึ้นมานะฮะไฟสีน้ำเงินก็จะหายไป ก็เท่ากับว่าการชาร์จเต็มนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตอนชาร์จเต็มอีกทีหนึ่งนะฮะ สถานะการชาร์จยังทำงานอยู่นะฮะ 0.41 แล้วก็ไฟแดงยังติดอยู่นะฮะ ปล่อยให้มันชาร์จไปเรื่อยๆฮะ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้กระแสชาร์จก็เริ่มลดลงแล้วนะครับเหลือ 0.28 ครับ โอเคนะครับเพื่อน ตอนนี้ก็ตัดละ ชาร์จมาจนเต็มแล้วครับ ก็ ตอนนี้ก็เรียบร้อยฮะ เจ้าบลูทูธก็สามารถใช้งานได้แล้วฮะเดี๋ยวลองเปิดดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดแล้วก็ลองเชื่อมต่อดูนะฮะ ไฟเขียวขึ้นแล้วนะฮะ
Enter to Bluetooth.
ทำงานแล้วฮะ
Bluetooth connected.
เชื่อมต่อแล้วฮะ นะเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวลองเปิดเพลงดูนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะฮะ โอเคครับ เพื่อนๆครับก็ บลูทูธก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ก็PA DIY ก็ขอจบคลิปการนำเสนอนะครับการแปลง หัวชาร์จนะฮะ ที่เป็น DC in ตรงนี้นะฮะ เดิมทีที่เป็นลักษณะ หัวชาร์จแบบแบนๆแบบนี้ฮะก็มาใช้แบบกลมนี้แทนนะฮะเพราะว่าตัวนี้มันไม่สามารถที่จะติดตั้งกับแผ่นปริ้นได้นะฮะเนื่องจากว่า ขาที่แผ่นปริ้นมันละลายหมดฮะ ก็ปรับมาใช้แบบนี้ ปัจจุบันก็สามารถที่จะนำกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะฮะ ก็แปลงเป็นสายชาร์จ ตัวนี้แทนนะฮะ เป็นหัวแบบนี้แทน ชาร์จกับ USB โทรศัพท์เหมือนเดิมฮะแต่ว่าแปลงหัวนี้มาชาร์จ เข้าตัวนี้แทนก็สามารถที่จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมฮะ ก็หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมีปัญหาลักษณะคล้ายๆกัน ได้นำ เผื่อเป็นไอเดียนะครับในการแก้ไขปัญหา ก็PA DIY ขอจบคลิปการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปมาจนจบขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ